โอ้โห มีไปคุยกับพยาบาลด้วยเหรอ พ่อหนุ่มนักกีฬา
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันแค่รู้สึกคุ้นๆหน้าเขาเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนแค่นั้นแหละ
โหนี่มุกจีบสาวโอสคูปะเนี่ย
จีบเจอไปเลย ฉันเผลอปล่อยหมาในปากไปกัดเขาด้วยซ้ำมันดิ
ก็เรื่องปกติของพี่อยู่แล้วปะ เออว่าแต่พูดซะอยากรู้เลยพยาบาลที่คุยด้วยเนี่ยใครอ๋อ
เห็น ติดป้ายชื่อว่ามุกริน ก็นี่ไงคนที่แกทำงานด้วยกันกับเขาคืนที่ฉันเข้ามาแอดมิดอ่ะ
อ๋อ มุกนี่เอง อืมก็นึกว่าใคร
อืม
เออ พี่ตะวัน
อืม
พี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมุกนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็